คิดว่า Blox Fruits ทำอะไรไม่ได้บ้าง คำตอบคือว่ายน้ำแล้วจะมีเมืองใต้น้ำมาใหม่ คืออะไรแอตแลนติสหรือว่าเมืองของมนุษย์เงือก หรือจะเป็นโลกที่สี่เหรอ และนี่เกาะใต้น้ำมาใหม่ในเกม Blox Fruits จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ใครที่ยังไม่มีผล Gravity บ้างลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ใครไม่กดก็ขอให้เขาไม่รัก <laughs> แต่ถ้าใครกดแล้วผล Gravity อาจจะเป็นของคุณ เพื่อนๆเคยสังเกตหรือเปล่า ว่าเมืองทิกิ Outpost นั้นมันจะเหงาเหงาๆเปลี่ยวๆแบบมีบรรยากาศแปลกๆอยู่ ความจริงนั้นก็คือ ข้างใต้ล่างเมืองนั้น ยังมีเมืองที่ถูกจมน้ำเอาไว้อยู่ข้างล่างนั่นเอง แต่ว่านะ ใครที่สนใจไก่ตันก็ไปดูได้ที่มองยูเกมเซ็นเตอร์ ซึ่งนั่นก็เป็นอารยธรรมโบราณของทิกิ ที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำมาช้านาน ซึ่งจะให้เดาแล้วก็อัปเดตหน้าคงจะมีเกาะใต้น้ำหรือบางทีทิกิ Outpost อาจจะขึ้นมาเหนือน้ำก็ได้นะ เฮ้ยพี่ นี่มันพอคล้ายๆกับ Water Seven เลยนี่นะ แต่ว่านี่ไม่ใช่ตั้งหาก แล้วเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ และก็